เออถามเขาเลยจะได้เตรียม
ขวา หันมา
จะไปลง
ขวา
เป็นไรให้บอกนะจะวิ่งจะว่าให้บอก พี่นายไปทานข้าวค่ะพี่นายไปค่ะ ยายอ่ะเมามอยอ่ะ หลับตาไงจะได้ไม่เห็นใครอ่ะหลับตาก่อนอายเขา
นี่คือจังหวะนี้
เอามาเป็นดีนะ แต่เดี๋ยวก็จะสั่งซื้อตุ๊กแกเพราะมันรอบยาวอ่ะ
อันนี้ขาหลัง
เออเอาดีเลยขอบคุณมาก เนี่ยถ้าไม่เกือบด้วยนะเราก็จะไม่ได้อะไรนะ เออ3M นั่นแหละ
ดี ดีเด็กเร็ว ดี ดี ลบ ดีโอเค
ตอนแรก ฉัน
ดี
พาไปให้เขาเย็บเนี่ยว่าหาซื้อ
โอเค
แล้วทีเนี้ย พอเกิดขึ้นมามันก็ขึ้นว่าสำเร็จรูปใช่ไหม เราก็ดีเขาแกะเลยอ่ะ ไม่เย็บ
ไอ้ที่ทำนี้ ยืน หันมองเขา เขาหน้า เขาขาหลังเฮ้ย มุกแล้ว เขาหน้า เขาขาหลังเหยียบ หันมาขาหลังวนเร็ว ไป เร็ว เขาหน้าเหยียบ ขาหลัง โอเคเอา หนึ่งหนึ่งที่ เตรียม ดี เริ่ม มีเข่าด้วยมีเข่าด้วย มีเข่าด้วย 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 เปลี่ยน คุณพี่
เมื่อกี้บุ๊กอะลอยกลางอากาศแล้วหล่นลงพื้นนั่งป้าบ
พร้อมเตรียม เริ่ม
มันเตะอย่างนี้แหละมันเตะเสาอะฉันก็ เหลือพ่อมันหัวเราะมันหน้าเสียเลยอะ
ดี ดี ดี
เอาลูกลงสูงแล้วด้วย
เตรียมเตรียม ดีลงไปลงไป ขาไม่ออก มีเรื่องรู้นะครับ อามีวางขาดีแล้วเตะดี นะ เตะแล้วอ่ะเตะหัวเตะเสาดียังเตะเสาดียัง เตะเสาดีครับเตะเสาดีเล็กเตะสีแดงตัว อันนี้ไม่เตะอ้อมนะครับ ไม่เตะอ้อมนะครับเตะไม่ดีนะ ใกล้ใกล้ไม่พร้อมเริ่ม พร้อมเตรียม เริ่มไป เร็วไป ดี เร็วไป ยก เอา อ้อมเดินไป เตะมาที่ เตรียมเข้า สองครับ
ให้เราไปส่งบ้านเราไม่ต้องเอากลับ
เมื่อเช้าไงคุณนาย
คุณนายไม่ไหวแล้วคุณนายเปียกไปหมดแล้ววันนี้ขอเป็นยาจกหน่อยนะวันนี้ ร้อนอ่ะ เออแล้วก็ทีนี้เราก็ถามว่าไม่เอากลับกับป้า
ให้เป้าก่อนนะ
ไม่ เขาจะไปรับใคร บอกเอาแค่แล้วจะไปส่งใคร
ต่อไป
ถ้าบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปรับใครพอดี ก็ต้องบอกแม่เขาก่อน
เร็วลุก
แต่ทีนี้ป้าไม่สะดวก
รอไป
ไม่สะดวกนะ
ลุก
อยู่ดูเด็ก
ตรงนี้ต้องเตะตลอดนะโอเคไหมให้เป้าตลอดให้เหมือนจริงอันนี้คืออะไร อันนี้คือตัว ต้องยับที่นี่ก่อน
ได้
เข้าใจไหมครับ
แล้วเมื่อกี้
ตรงนี้ถอยมาลึกหน่อยไป
จะไปรับให้หน่อย
โอเค รอ
ไป
ไป
จะไปรับให้หน่อย ก็ไปรับไปรับ
ไปโอเค
ยังครับผมไม่มี
โอเคดีมากต่อไปอาวีเอาเป้ามา
ไก่ตัว ก็เอ็นดูเนาะ เออแล้วมันจะไปเตรียมตัวต้องทำเอง
รอด้วยรอดูดูดู รอชมรอชม อ่ะ ต่อไป รุ่นเล็ก
เพราะว่า
อ่ะดูนะรุ่นเล็กไม่ต้อง รุ่นเล็ก ยับเยียบเลย
ใช่เราก็เข้าใจ
เร็วนะยับเหยียบ โอเคไหม
แต่ว่า
หันมา มั่นใจขาหลัง ไป ยับเหยียบเอ๊ะ ด้วย
มีแค่สองคน
โอเค ยับเหยียบเอ๊ะนี่ ยับเหยียบเอ๊ะนี่ โอเคไหม เอานี้ เย็น ไป ยับเหยียบ นี่ในการยับเหยียบ เร็วนี่ในการยับเหยียบ เอ๊ะนี่โอเคนี่
วันนี้ไปส่ง สองสาม สอง อากาศร้อน เปิดให้เร็วหน่อย ให้เด็กร้อนแบบนี้ บอกว่าช่วงเปิดเทอมมาสถาบันเปิดศึกษา เราเปิดศึกษาครู
เปลี่ยน
ไอ้วานเป็นอะไรเยอะเลยเหรอ นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ดี
เจ็บลำบากเราคงขายาว เราจะเจ็บขาแล้วเนี่ย
เปลี่ยนคน
ต้อง step ไปก่อนปะ
อีกรอบนึงครับพี่
ขาวยาว ไม่เก่งเห็นว่าก็ตีได้ก็เตะเลยนั่นแหละ
พร้อมเตรียม
เพราะขาเขายาว
ดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวฉันจะไปเช็คที่ เดี๋ยวเลิกปุ๊บ
เริ่ม
แต่เวลาเราไม่มา
คุณการมีเรื่องของเท้าครับไม่ใช่ ไม่มีเตรียมการเตรียม พร้อม เริ่ม
ไม่มาเพราะว่า ลูกที่มีเด็กโต
ที่อยู่อีกคู่หนึงไม่ใช่
ทำไมได้เหรียญทองแล้วไม่มาหรอก